สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะพาทุกคนมาเช็คดวง 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม 2568 กันค่ะ เดือนนี้ดาวเคราะห์เคลื่อนตัวสำคัญ พลังงานเปลี่ยนแปลง ใครจะปังเรื่องงาน ใครจะมีโชคเรื่องความรัก เรามาเช็คกันเลยแบบจัดเต็ม ราศีพฤษภเดือนมีนาคม ชาวพฤษภช่วงต้นเดือนมีลาภมีโชคแบบปุ๊บปั๊บ จะได้ในสิ่งที่ได้มาโดยไม่ตั้งใจ มีความสำเร็จ แต่มีปัญหากับอุปสรรคอยู่บ้าง ต้องมีเหตุให้รีบเร่งแข่งกับเวลา มีสติค่อยๆทำ ค่อยๆแก้ปัญหาไป คุณจะทำได้ เอาโชคจากคนอายุน้อยกว่า คุณจะต้องเดินทางด้วย การเงินของคุณ คุณใช้สติปัญญาในการหาเงิน ใช้คำพูดในการหาเงินได้ดี จะมีมิตรคอยช่วยเหลือด้านการเงิน จะมีเสน่ห์ในการหาเงิน แต่ให้ระวังมีเรื่องให้มีเงินอยู่ มีรายจ่ายอยู่บ้าง มีอะไรให้ต้องพิสูจน์ด้านการเงิน แต่จะมีโชคลาภ มีโชคแบบฟลุกๆ ในด้านการเงินด้วย วันที่ 16 ของการเงินของคุณ จะมีการงานหมุนเงินในเรื่อง การงานนำเงินไปใช้จ่ายกับวัตถุดิบ กับการลงทุนซื้อของเข้าร้าน อะไรไม่ควรซื้ออะไรไม่ควรจ่ายให้หยุดไว้ก่อน การงานช่วงต้นเดือนจะมีเรื่องให้ปวดหัวจากทางบ้าน เรื่องทางบ้านทำให้ปวดหัว แต่คุณจะมีปัญญาใช้ความรู้วิชาการเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ ระมัดระวังการเซ็นสัญญาหรือข้อตกลงเรื่องผลประโยชน์ จะถูก ผิดนัด ผิดคำพูด ผิดสัญญา จะซื้ออะไรลงทุนอะไรเดือนนี้ให้ระมัดระวังให้ดี ระวังจะถูกหลอกถูกโกง มิจฉาชีพจะเข้ามา มีสติให้มากในการลงทุน หรือเช็คให้ชัวร์ก่อนลงทุน ถ้าไม่มีความรู้ควรศึกษาหาผู้รู้ ความรัก คนมีคู่แฟนไม่อยากทำอะไร ดูเหนื่อยๆ เรื่องการทำการบ้านก็ไม่อยากจะทำเลย จนถึงวันที่ 15 จะมีอะไรดีขึ้น อาการที่กล่าวมาจะค่อยๆดีขึ้น แต่จะทำให้มีปากเสียงเรื่องการเงิน ให้ใจเย็นๆ มีเมตตาซึ่งกันและกัน ใช้ปิยวาจาซึ่งกันและกัน คนโสดตั้งใจทำงานหาเงินจะดีกว่าในเดือนนี้ ระวังแฟนจะป่วยไข้ไม่สบาย เจ็บเท้า ท้องอืดท้องเฟ้อ เจ็บคอ เจ็บปาก ไขมันสูง ระวังมีปากเสียงกับคู่ เรื่องงานให้ใจเย็นๆ เมตตาซึ่งกันและกัน ค่อยๆพูด มีวาจาดีๆต่อกัน แล้วจะมีโชคดีในเรื่องงานเข้ามา แต่มีโชคแล้วให้ระวังศัตรูจะเข้ามาด้วยด้านการเงิน ให้เงียบไว้ก่อนไม่ควรบอกใคร จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวง 12 ราศีในเดือนมีนาคม 2568 หวังว่าคำทำนายนี้จะช่วยเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อไม่พลาดคลิปดวงรายเดือนและเนื้อหาดีๆอีกมากมายค่ะ และถ้ามีเรื่องราวอยากบอกเล่าหรือมีประสบการณ์ตรงกับคำทำนาย คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข และสมหวังในทุกๆเรื่องค่ะ คำคมวันนี้แสงสว่างแห่งความหวังมักอยู่ใกล้กว่าที่คิด